สวัสดีค่ะ FC ตามใจหมีทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หาดไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งเป็นหาดที่อยู่ไม่ไกลจากสนามบินเลยค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ นอกจากจะมีทะเลที่สวยแล้วนะคะ ยังมีอาหารทะเลที่สดมากๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปร้านลับๆร้านเด็ดเหมือนเดิมค่ะ เป็นบรรยากาศริมป่าโกงกางนะคะ บอกเลยค่ะว่าอาหารทะเลสดมากๆค่ะ แล้วก็จะฟินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปกันเลยค่ะ ไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าร้านกันแล้วนะคะ บรรยากาศหน้าร้านร่มรื่นมากๆค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นสวนยางนะคะ ส่วนบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะติดกับป่าโกงกางเลยค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศภายในร้านนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยจ้า ภายในร้านนะคะ แบ่งโซนรับประทานอาหารเป็น2โซนนะคะ อันนี้คือโซนด้านบนค่ะ ส่วนโซนด้านล่างนะคะ จะติดกับริมป่าโกงกางเลยค่ะ โซนด้านล่างบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยจ้า ตามกันเข้ามาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอาหารก็มาพร้อมแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยทางร้านนะคะ ก็จะให้เป็น welcome drink นะคะ ก็จะมีเป็นออเดิร์ฟค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นช่อขมิ้นไส้ผักเสิร์ฟคู่กับน้ำกระเจี๊ยบโซดาค่ะ ส่วนเมนูที่เราสั่งนะคะ วันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นผัดหมึกตะไคร้น้ำดำนะคะ อย่างที่สองค่ะก็จะเป็นปูนิ่มทอดกระเทียมพริกเกลือค่ะ อย่างที่3นะคะก็จะเป็นกุ้งผัดซอสเสาวรสค่ะ แล้วก็เป็นเบือทอดนะคะ เบือทอดของที่นี่รวมของดีไม้ขาวไว้ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าผักลิ้นห่านนะคะ กับจักจั่นทะเล ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็นชื่อว่าสาวเทคนิค ก็เขียวๆอย่างนี้นะคะ เห็นว่ามีอะไรบ้างก็จะเป็นผักเหรียงนะคะ มะนาวแล้วก็พริกเกลือนะคะ ปั่นรวมกันค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าส่วนผสมเหล่านี้นะคะ จะมารวมๆกันได้ แต่พอเขาปั่นออกมาแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้มีโอกาสได้ชิมไปแล้ว ก็รู้สึกว่าสดชื่นมากๆค่ะ กินเข้าไปครั้งแรกคือเป็นรสชาติที่ชอบมากๆค่ะ เพราะว่าส่วนตัวนะคะ เป็นคนชอบน้ำผักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันลงตัวมากกับมะนาวแล้วก็พริกเกลือค่ะ กินแล้วรู้สึกแบบสดชื่น แล้วก็แบบเปรี้ยวแบบสะใจมากๆค่ะ ไม่เหม็นเลยไม่เหม็นเขียวเลย ดีค่ะ ให้เต็ม10ค่ะ ทุกเมนูนะคะ ทางร้านแนะนำเรามาเลยค่ะ เป็นเมนูเด็ดทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเกิดมานะคะ ก็ต้องสั่งเมนูนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่สั่งก็คือถือว่าพลาดมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอาหารกันเลยค่ะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ ออเดิร์ฟก็จะเป็นช่อขมิ้นค่ะ แล้วก็จะมีไส้ผักเน้นๆเลยนะคะ ก็จะมาชิมกันนะคะ ออเดิร์ฟแรกนะคะ ก็อร่อยมากๆค่ะ มันเป็นไส้ผักอะค่ะ ก็รสชาติเด็ดมากๆค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะมาชิมเป็นกระเจี๊ยบโซดานะคะ มันจะสดชื่นมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นโซดาด้วยนะคะ ปกติเราจะกินแค่น้ำกระเจี๊ยบธรรมดา แต่ว่าอันนี้เป็นกระเจี๊ยบโซดาก็จะแบบเหมือนกับซ่าๆเปรี้ยวๆอะค่ะ รสชาติดีมากๆค่ะ ลงตัวมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาชิมอันนี้ค่ะ เป็นปูนิ่มผัดพริกเกลือค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ปูนิ่มสดมากๆค่ะ แล้วก็มีความเผ็ดร้อนของพริกเกลือค่ะ คือเป็นคนชอบอาหารรสจัดนะคะ พอได้มากินจานนี้แล้วแบบรู้สึกแบบฟินมากๆค่ะ ฟินแบบโอ้โห คือต้องสั่งค่ะ เมนูนี้ต้องสั่งจริงๆค่ะ สดเหมือนขึ้นมาจากทะเลเลยค่ะ วัตถุดิบเขาใช้ดีมาก อร่อยนัวมากๆ พลาดไม่ได้เลยค่ะจานนี้ค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นผัดหมึกตะไคร้น้ำดำค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ว่าอร่อยมากขนาดไหนนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็เรียกได้ว่ากินดีสมชื่อเลยค่ะ รสชาติดีมากๆค่ะ ผัดหมึกตะไคร้น้ำดำค่ะ บวกด้วยบรรยากาศดีๆนะคะ แบบได้ยินเสียงน้ำไหล แบบบรรยากาศป่าโกงกางแบบร่มรื่นมากๆ บรรยากาศแบบนั่งได้เรื่อยๆ สบายๆอะค่ะ ถือว่าบรรยากาศดีอาหารอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูถัดไปกันเลยค่ะ เป็นเมนูกุ้งผัดซอสเสาวรสค่ะ ตักมาเลยค่ะ ตัวโตๆเน้นๆมากเลยอะโอ้โห ตัวใหญ่มากๆ หนึ่งตัวสงสัยกินได้ทั้งหมู่บ้านมั้งเนาะ เวอร์ไป <laughs> คือดี ได้เป็นเนื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะราดซอสเสาวรสไปนิดนึง เรามาชิมกันเลยค่ะ อร่อยยั่วๆมาก ถ้าทุกคนเคยกินกุ้งผัดซอสมะขามนะคะ แต่อันนี้มันไม่ใช่มะขาม มันคือเสาวรส มันจะมีความหอม ความ เปรี้ยวอมหวานของเสาวรสอะค่ะ คือมันลงตัวมากๆกับกุ้งที่แบบสดอะค่ะ เขาใช้แบบวัตถุดิบที่ดีมากค่ะ คือกินแล้วรู้เลยว่ามันสดมากๆ แล้วก็แบบอร่อยมากๆ คือถ้าไม่สั่งนี่คือพลาดมากๆค่ะ คือกินมาทุกเมนูคือกินดีสมชื่อร้านจริงๆค่ะ เมนูถัดไปเป็นเบือทอดค่ะ อันนี้นะคะต้องสั่งมาชิมกันให้ได้เลยค่ะ เพราะว่า วัตถุดิบนะคะเป็นของดีของไม้ขาวทั้งนั้นเลยค่ะ เขาบอกว่านะคะ น่าจะเป็นส่วนตรงนี้ค่ะ เราจะใช้มือกันเลยนะคะ เป็นผักลิ้นห่านค่ะ ซึ่งแบบปลอดสารพิษ แล้วก็ขึ้นแถวแถวไม้ขาวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านนะคะ คำแรกที่เข้าปากคือกรอบค่ะ แป้งเขากรอบมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของจักจั่นนะคะ เขาจะมาเป็นตัวอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มาชุบแป้งกับผักนะคะ แล้วก็ทอด กรอบค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะรสเด็ดมากๆค่ะ มีความสดกรอบ หวาน กรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มรสชาติเด็ด ถ้ามาแล้วไม่ได้สั่ง 4 เมนูนี้นะคะ ถือว่าพลาดมากๆค่ะ มาไม่ถึงร้านแน่ๆเลยค่ะ คือเด็ดทุกเมนูเลยค่ะ อร่อยมากจริงๆค่ะ ร้านนะคะก็เดินทางไม่ยากค่ะ อยู่ไม่ไกลจากสนามบินเลยนะคะตำบลไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตนะคะ ถ้าไม่มาพลาดมากๆๆๆๆเลยค่ะ ร้านเด็ดภูเก็ตร้านนี้นะคะ ก็หนามให้ 10 คะแนนเต็ม 10 10 10 10 10 คะแนนเต็มเลยค่ะ ต้องมาให้ได้ค่ะ เยี่ยมมากๆค่ะ เลิศ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ เป็นบรรยากาศของร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ ที่ติดกับริมป่าโกงกาง อาหารที่นี่นะคะ สดอร่อยมากๆค่ะ ชื่อร้านง่ายๆเลยนะคะ ร้านกินดีค่ะ แล้วก็กินดีสมชื่อเป็นร้านเด็ดที่ไม่ควรพลาดค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ แล้วก็อยากให้มาเที่ยวร้านนี้ด้วย เพราะว่าบรรยากาศดีแถมอาหารอร่อยเต็ม10เลยค่ะ ไม่ควรพลาดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ฟินมากๆค่ะ มันอยู่ริมป่าโกงกางเลยนะคะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ แล้วก็รสชาติอาหารคือสดมากๆค่ะ ยังไงนะคะ ก็อยากให้แนะนำมาร้านนี้กันเยอะๆนะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาที่ภูเก็ตนะคะ ร้านไม่ไกลจากท่าฉัตรไชยแล้วก็ใกล้สนามบินมากๆค่ะ ก็ถ้าใครไม่มาร้านนี้นะคะ ถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ ตามใจหมีจะพาไปรีวิวร้านเด็ด ๆ อีกเหมือนเดิมค่ะ แต่ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราตามใจหมีด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย